เช้านี้นะคะ เรามาเก็บผัก เอาไปกินเป็นอาหารเช้านะคะ วันนี้เราจะเก็บผักหอมเอาไปทอดไข่นะคะ ปลูกเองกินเองสบายใจมากๆเลยค่ะ หอมเลยเนี่ยนะคะ ต้องหมั่นลอกใบเก่าออก เขาก็จะได้แตกกอนะคะ ปลูกง่ายๆแบบนี้ค่ะทุกคน เก็บกินเก็บขายนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เราปลูกไว้กินนะคะ ถ้าปลูกไว้ขายเนี่ยจะปลูกไว้ตามท้องไร่ท้องนานะคะ ชาวบ้านก็จะปลูก คนในชุมชนจะนิยมปลูก เพราะว่าหอมเลยเนี่ยเป็นต้นหอมเก่าแก่นะคะ ที่คนมหาสารคามเนี่ยนิยมปลูกค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็จะรู้จักดีเลยค่ะสำหรับหอมเลย